สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้วันว่างนะครับพาพี่น้องมา หว่านแหหาปลาขาวน้ำข้น <laughs> นะครับ ตามนั้นเพราะว่าปีนี้ ปลาแม่น้ำป่าสักบ่คือซุปี บ่บ่ค่อยมีปลานะครับแต่ก็ พอได้
พอได้เล่มอยู่พอได้เล่มอยู่
หาได้กิน นี่ล่ะเพิ่นว่า หนาวเดือนสี่เดือนห้าเพิ่นว่ามันเป็นแบบนี้ล่ะพี่น้อง มันสิหากินยากลำบากนะครับ เพิ่นว่าจั่งซั้น กำลังดังเลยใน ในโลกโซเชียลไอ้คำนี้นะครับหนาวเดือนสี่เดือนห้ากำลังดังเลย เป็นอีหลีนะครับ เห็นมีปลาบ่อนน่าจะเป็นปลากดน้อยเนาะ บ่อนป๊อดเป็นฟองขึ้นนะ ถ้าปลา ถ้าปลาบูโอ้ยถ้าปลาตองมันก็สิบ่อนรวยลงไปคราวหนึ่งก็สิ คายฟองป๊อด แต่อันนี้สิ อันนี้สิป๊อดขึ้นมาเป็นฟอง แบบนี้น่าจะเป็นปลากด ปีนี้ปลากายที่เคยบ่อนใหญ่ๆ หลอกล่อเซียนแห <laughs> บ่มีเลยบ่เห็นเลยนะครับ เงียบปิ๊ด บ่มีปลาใหญ่มีปลาขะแยงปลาขาว ปลากดบ้างก็บ่หลาย สี่เซียนครับมื้อนี้ครับพ่อใหญ่หมอน พ่อใหญ่แหล่ <laughs> พ่อใหญ่ไม้มากับเซียนพ่อใหญ่ทั้งนั้น ไปเบิ่งว่ามื้อนี้สิฟุกบ่ น้ำห้อมขนาดนี้คอนขนาดนี้คันบ่ได้จักสิเว้าความใดนะ แต่ว่าเพิ่นเล่นไปแล้วโอ้ เพิ่นเล่นไปตั้งแต่น้ำเลิกๆอยู่ สิได้ปลาขาวไปย่างบ่ <laughs> ไปหม้องใดเขาเจ้าก็เล่นเบิดแล้ว ปีนี้มันหนาวดนเนาะ ผู้เพิ่นกลุ่มใดเพิ่นบ่ย้านหนาวเพิ่นก็พากันเล่นกันม่วน มันก็เลยเบิดหม้องแล้ว ต้องเก็บปลาขาวแล้วครับ พู้นน่ะอิหยังล่ะตั้งเทอเลออยู่
อ๋อ มันขาดแล้วใช่เนี่ย
ขาด ปาด
ว้าย
ขาดปานนี้แล้ว
<laughs> ลงเลิกๆนะ
เออ
ขาดข้อแล้ว
กระติกอิหยังไผนั่นน่ะ
ติดน้ำมันเขา
ปาดโธ่
ไปเดี๋ยวจะมาทำบุญป่ะเนี่ย
เออไปมาแต่พู้นละ มันแล้วๆซะมันขาดแล้วไหม
อืม
ปาดโธ่ น้ำปีนี้บกคักพี่น้องครับ เซียนเซียนหมู่แปดไปอยู่ไสมา <laughs> เขาเอาไปกินจนเบิดแล้ว โอ้ยเขาไปกินเบิดแล้วยังมาตายแล้ว พู้นน่ะน้ำขาดคอพู้นน่ะ เออ แต่นาย ปกติเดือนนี้น้ำยังเต็มฝั่งพื้นเรืออยู่นะ พู้นน่ะเดือน พฤษภาจั่งสิแห้งนะครับปีนี้แห้งแล้ว บ่ทันฮอดไสเลย มื้อเช้าไปเบิ่ง สาสาหลวงอยู่แถวบ้าน กำลังสิได้ที่คือกันนะครับเห็นมีปลา บ่อนตัวหนึ่ง น้ำบานเลยคิดว่าน่าจะเป็นปลาโด นะครับปลาโดมันสิบ่อนแบบ เอาข่างเอาข่างขึ้นแบบนี้ บ่อนบานๆจังหน่อย มีฟองนะครับบ่อนคล้ายๆปลาคอแต่สิใหญ่กว่าปลาคอ บ่อนใหญ่กว่าปลาคอหลาย โอ้ แห้งคอหลอ <laughs> บวกเทิงนะ
เออ
เฮ้ย ตายเลย ร้อยแห้งแต่หึงเลยเนี่ย ผมได้ยินข่าวว่ามันแห้งตั้งแต่ปีใหม่นะครับพี่น้อง ตั้งแต่ช่วงปีใหม่นะครับมันเริ่มมันเริ่มสิหว่านแหได้ แต่บ่คิดว่ามันสิปานนี้บ่คิดว่ามันสิแห้งปานนี้ เนี่ย ทางลงมาเนี่ย
อืม
แปลนเบิด <laughs> เนี่ยทางลงมาวานมื้อเจ้าวานอยู่ข้อนี่แล้วมั้ง
โอ้
แปลนเบิดแล้ว <laughs> แห้งเบิดแล้ว ปาดโธ่ สมพรบ่มีปลาละแหมเฮามาช้าโพด อะ ปลาขาวมันต้องได้แล้ววะ
ไปสุดไปสุด
พู้นน่ะ น้ำไหลลงมาจากวังทางเทิงโอ้ย จะมันมาช้าโพด พู้นน่ะมีแต่กองไฟ <laughs> โอ้ยเข้าไปกินเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า
เอาเอา
ลุยลุยลุย คือบ่น้อ มันดีดน้ำแม่นบ่
อืม
เดียดเดียดโอ้ปลาเก
ดีดคักดีดเนี่ย
พ่อใหญ่หมอนว่า มีปลาดีดน้ำนะครับดีดจังซี้ บ่อนขึ้นเด็ดเด็ดจังซี้นะครับน่าจะเป็นปลาเก ปลากระมัง ถ้ามีดีดน้ำแสดงว่ามีปลากระมังแท้ แล้วก็มีเหยาะในหั้นนำ <laughs> ครับบ่ได้กินง่ายๆดอก มาลุ้นกันครับ บังแรก สิแหกหมานให้บ่ บ่ได้ตัว ไป ไผว่าตัวนี่เด้
เอ้นั่นน่ะ ว้าย
สาม
แหกูต้นไง
สามโตป่วน
โอ้ยหมอกู
อึบ เออนั่นสามตัวแล้ว หมดหาปลาบ่เห็นเห็นตัวเดียว บัดเอาคือแหขึ้นมาคือแบบมั่วๆซะแหมบ่แม่นห่าว <laughs> ขึ้นมาสามเลย
ปลามันเข้าเผาแล้ว
<laughs> เข้าทางแล้วมื้อนี้
ตอนนี้วันขึ้นอย่างนี้เดี๋ยวมึงหัน ถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ยมันน่ะ
อีกแล้ว <laughs> โอ้มันเป็นมือของบักเงาะแท้ๆ <laughs>
นี่เราหูติดขาด
เอ้ย มือของเฒ่าเงาะเด้อมื้อนี้เด้อ
อืมเดี๋ยว
ว่าอยู่ปลาหยังแล่นนำหน้ามือไวๆ สู้แต่หางมันแวดๆๆๆไป
โอ้ยปลากันย่างหน่อยข้าตายเหียเลย
นี่ ผมข่อยสองตัวก็พอปนนะ <laughs>
สองกดดิ
เอ้ยตัวหนึ่งก่อน เดี๋ยวจะเอาอีกตัวหนึ่ง มื้อนี้มันเป็นมือของบักเท้าเงาะ <laughs> บ่เย็นแหละ มันเป็นมือของบักเท้าเงาะเด้มื้อเนี้ย เออ ได้ปนแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ปนแล้ว อ้าวนะครับพี่น้องครับขึ้นมาจากน้ำแต่เหิงนะครับ บ่มีปลาปานใดมนูได้มาแค่ได้ปลากดมาหกตัวนะครับก็เลย มันมันบ่ระทึกใจนะครับก็เลยได้กลับมาบ้านนะครับ มานะครับมาอัปเดตเรื่องเล่าของรอบของเฮาต่ออีกน้อยนึงนะครับ อ่าบ่นูสิพยายามอัปเดตไปนำคลิป อ่าคลิปยาวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับว่า คิวไผเนี่ยถึงจะได้เนี่ยนะครับ อ่ารอบนี้เป็น รอบปลากดนะครับรอบปลากดรอบปลาขะแยงนะครับ ราคาซ้ำกันเบิดเพราะว่าอันนี้มันใส่ ใส่ริ้วหน่อยกว่านะครับกำลังเฮ็ดอีก หกลูกนะครับแล้วก็กระทิงอีกสองลูกสำหรับชุดนี้นะครับเป็นแปดลูกนะครับ สำหรับรอบปลากดชุดนี้นะครับบานูเฮ็ดฝาถ่ายใหม่นะ นี่ นะครับเป็นแบบโบราณนะครับเอิ้น ตะแกรง ฝาถ่ายแบบตะแกรง ดึงออกข้างล่างสินะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่า วัสดุท่อ พี วี ซี เริ่มสิหาบ่ได้แล้วนะครับสิเป็นแบบนี้นะพี่น้องนะ เวลา เวลาเอาใส่เราก็สิใส่แบบนี้นะครับ สอดเชือกลงมาแบบนี้ข้างล่างปุ๊บ แล้วก็เอาไม้ ไม้นี้ เดี๋ยวบ่นูสิเฮ็ดไปให้เลยนะครับ สำหรับพี่น้องที่สั่งรอบปลากดปลาขะแยงมาชุดนี้นะ นะครับ สอดขึ้นมาสิแล้วก็เอามาสอดใส่นี่ จังซี่นะครับ บ่ออกออกบ่ได้ดอก แต่ว่าปลากระทิงออกได้นะ แบบนี้บ่ได้นะครับสำหรับปลากระทิงแต่ว่าปลากดออกบ่ได้ แน่นอยู่นะครับ เพราะว่าแบบนี้ มันก็เป็นการ ประหยัดวัสดุนะครับมันหาเริ่มเริ่มหายากแล้วเพราะเฮ็ดมาหลายๆมันหายากนะครับมันสิบ่คือเก่าแล้วนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตให้พี่น้อง ฮู้ข่าวทราบข่าวว่าตอนนี้บ่นูเฮ็ดรอบไปถึงไหนแล้วสำหรับพี่น้องที่รอคอยรอบอยู่นะครับ บ่าวนุสิพยายามเฮ็ดให้มันทันฝนนะครับ อีกประมาณชุดนี้แปดลูกอีกชุดนี้แปดลูกแล้วก็อีกประมาณเท่าใดสิบ สิบแปดประมาณสิบแปดลูกนะครับเอาละพี่น้องครับสำหรับการหว่านแหบ่าวนุก็สิไปอีกคือเก่านะครับแต่ว่าเพราะว่าหยังเพราะว่าบ่าวนุไปเก็บเป็นวิดีโอมาเพื่อสิได้มาลงวิดีโอนะครับมันสิบ่มีวิดีโอลงนะครับก็สิบ่มีการอัปเดตให้พี่น้องได้รู้จักว่าเออบ่าวนุเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้นะครับก็ถือโอกาสว่าหมานแหน่บ่หมานแหน่ก็สิลงนะครับช่วงนี้ช่วงของทุกปีนะครับแล้วปีนี้มันก็เป็นปีที่อัตคัดอีหลีนะครับเรื่องความหมานบ่ต้องเว้าถึงเลยฟลุกอีหลีอาทิตย์หนึ่งสิพ้อมื้อหนึ่งสิมีบ่ก็บ่ฮู้นะครับก็เป็นกำลังใจให้บ่าวนุคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องครับบ๊ายบาย